สวัสดีค่ะ วันนี้ศธ สามร้อยหกสิบ องศา พาคุณผู้ชมทุกท่านมาอยู่ในห้องสุขาของโรงเรียน เพื่อให้นักเรียนได้ปลดทุกข์อย่างมีความสุข พร้อมเจาะลึกการบริหารจัดการจากผู้อำนวยการโรงเรียนวัดราชโอรสไปด้วยกันค่ะ
ครับก็ทางโรงเรียนนะครับได้ตระหนักถึงความสำคัญและความจำเป็นและความต้องการของ ผู้ปกครองและนักเรียน เราก็ได้ดำเนินการวิเคราะห์สภาพปัญหาปัจจุบัน แล้วก็การสะท้อนความจำเป็นต้องการของผู้ปกครองเรียนพบว่าเขามีความต้องการที่จะให้ปรับปรุงห้องน้ำซึ่งก็สอดคล้องกับนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับท่านพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบก็คือสุขาดีมีความสุข ซึ่งนักเรียนชื่นชอบมากกับนโยบายนี้และผู้ปกครองก็ชื่นชอบเนื่องจากว่าเป็นสิ่งที่เขามีความต้องการนะครับเริ่มต้นเราวิเคราะห์ผลการสะท้อนความต้องการของผู้ปกครองนักเรียนในวันประชุมผู้ปกครองนักเรียน พบว่าสิ่งที่มีความจำเป็นต้องการก็คือเป็นห้องน้ำนักเรียนและก็ห้องน้ำครู เราก็ใช้วิธีการสำรวจว่า เราจะเริ่มดำเนินการที่ตึกไหนบริเวณไหน มีห้องน้ำนักเรียนห้องน้ำครูที่ยังสามารถ มีความสะดวกปลอดภัยสะอาด แต่ว่าก็ยังขาดความทันสมัย เราก็พักไว้ก่อน แต่ยังสามารถใช้ได้ แผนเราจะดำเนินการภายใน หนึ่งถึงสอง ปีนี้ให้เรียบร้อยทุกตึกนะครับ สิ่งที่เรากำลังปรับปรุงและพัฒนาห้องน้ำเนี่ยเรามี ประโยคหรือข้อความสำคัญหนึ่งจากนโยบายของสพมกทหนึ่งก็คือเรื่องของห้องน้ำ ครู และห้องน้ำนักเรียนเป็นมาตรฐานเดียวกัน เราใช้ คอนเซปต์นี้ แล้วก็สนองนโยบายสุขาดีมีความสุข มาตรการของเราคือห้องน้ำต้องสะอาดนะครับ สะอาดสะดวกปลอดภัยและทันสมัย ทันสมัยไม่ได้หรูหราอะไรนะครับ แต่ทำตามงบประมาณใช้สีสัน ใช้การออกแบบของสถาปัตย์ที่มีความทันสมัยมากขึ้น หัวใจสำคัญนะครับ หรือปัจจัยความสำเร็จในการดำเนินงานในการปรับปรุงและพัฒนาห้องน้ำนักเรียนและห้องน้ำครู ก็คือเราต้องทำตามบริบทของตัวเองนะครับทำเท่าที่เราทำได้ และทำโดยการร่วมมือของทุกภาคส่วน โรงเรียนวัดราชโอรสได้รับการสนับสนุนจากหลวงพ่อวัดโอรสาราม และเครือข่ายผู้ปกครองสมาคมศิษย์เก่า รวมถึงสมาคม ผู้ปกครองและครู และผู้ปกครองนักเรียนได้มีการร่วมมือกันพัฒนาเป็นอย่างดียิ่ง และสุดท้ายทำต้องทำอย่างต่อเนื่องจะมีความสำเร็จนะครับ ขอบคุณครับ
ก่อนที่จะพูดเกี่ยวกับเรื่องห้องน้ำนะครับ ทางสภานักเรียนได้มีโครงการประชาพิจารณ์ให้นักเรียน คุณครู และบุคลากร หรือผู้ปกครองในโรงเรียนวัดราชโอรสทำแบบสอบถาม ซึ่งห้องน้ำเป็นปัญหาอันดับหนึ่ง เราเลยได้ทำการประชุม แล้วก็เสนอต่อคณะผู้บริหารโรงเรียนวัดราชโอรส เพื่อนำเรื่องปรับแก้ห้องน้ำครับ
ค่ะ ทางสภานักเรียนนะคะ ได้มีโครงการ Take Care of Your Hygiene คือเป็นโครงการที่ไว้สำหรับดูแลรักษาความสะอาดของห้องน้ำนักเรียนหญิงค่ะ
ค่ะ โดยทางสภานักเรียนของโรงเรียนเรานะคะ ก็ ได้มีการจัดเตรียมกระดาษที่เอาไว้ห่อผ้าอนามัยค่ะ แล้วก็หนังยางที่เอาไว้มัดกระดาษที่ห่อผ้าอนามัยแล้วนะคะ แล้วก็ยังมีเป็นพวกหนังยางมัดผมสำหรับผู้หญิง แล้วก็กิ๊บดำค่ะ แล้วก็ยังมีเป็นถังขยะนะคะ ที่มีฝาปิดที่เอาไว้ทิ้งผ้าอนามัยในห้องน้ำหญิงด้วยค่ะ
ค่ะ ฝากอย่างสุดท้ายนะคะ ฝากพี่ๆน้องๆเพื่อนๆโรงเรียนวัดราชโอรสช่วยกันรักษาความสะอาดของห้องน้ำใหม่ใต้ตึกเทพยานมุนีหรือตึกหนึ่งของเราด้วยนะคะ เพื่อที่จะคงสภาพความสะอาดไปได้ตลอดค่ะ
ผมขอเป็นตัวแทนในการกล่าวขอบคุณพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ที่ได้ออกนโยบายในการปรับปรุงแก้ไขพัฒนาห้องน้ำให้ถูกสุขอนามัยมากขึ้นครับ แล้วก็ขอขอบคุณดรวรนันท์ขันแข็ง ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดราชโอรส ที่ได้เห็นถึงปัญหาและก็เข้ามาแก้ไขให้ดีขึ้นครับ
ห้องสุขาสะอาด ถูกสุขอนามัย ดูสดชื่นสวยงาม พร้อมต้อนรับการเปิดภาคเรียนของโรงเรียนวัดราชโอรส เพื่อเพิ่มพูนความสุขให้กับนักเรียน ครู และบุคลากรของโรงเรียน ที่มุ่งเน้น เรียนดี มีความสุข โดยใช้หลักการทำดี ทำได้ ทำทันที ตามนโยบายการศึกษาของพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ